ข้อนี้นะคะ เขาให้หาค่าของ ห้าสิบเอ็ด factorial ยกกำลังสองนะคะ ลบ ห้าสิบ fact ยกกำลังสอง ส่วนด้วย ห้าสิบเอ็ด fact ยกกำลังสอง บวกกับ ห้าสิบ fact ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะ กระจายออกมานะคะ ตัวนี้ยกกำลังสองก็คือจะเป็น ห้าสิบเอ็ด fact คูณกับ ห้าสิบเอ็ด fact ถูกไหมคะ ลบด้วย ห้าสิบ fact คูณด้วย ห้าสิบ fact ข้างล่างก็ ห้าสิบเอ็ด fact นะคะ คูณด้วย ห้าสิบเอ็ด fact บวกด้วย ห้าสิบ fact คูณด้วย ห้าสิบ fact นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้นะคะ ห้าสิบเอ็ด fact ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด นะคะ คูณกับ ห้าสิบ fact นะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ ห้าสิบเอ็ด คูณกับ ห้าสิบ fact ลบ นะคะ ห้าสิบ fact คูณกับ ห้าสิบ fact ส่วนข้างล่างนะคะก็คือ ห้าสิบเอ็ด คูณกับ ห้าสิบ fact นะคะ แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด คูณด้วย ห้าสิบ fact บวก ห้าสิบ fact ห้าสิบ fact จากนั้นตรงนี้เหมือนกันนะคะ เราก็สามารถดึงตัวร่วมออกมานะ จะเห็นว่า ห้าสิบ fact กับ ห้าสิบ fact อันนี้ก็ ห้าสิบ fact ห้าสิบ fact ตัวนี้ก็ ห้าสิบ fact ห้าสิบ fact ตัวนี้ก็ ห้าสิบ fact ห้าสิบ fact เพราะฉะนั้นเราจะเอา ห้าสิบ fact ห้าสิบ fact บนนะคะออกมา ซึ่งก็จะเหลือ ห้าสิบเอ็ด คูณด้วย ห้าสิบเอ็ด นะคะ ลบ หนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่า ส่วนข้างล่างก็ดึง ห้าสิบ fact กับ ห้าสิบ fact ออกมานะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ด คูณกับ ห้าสิบเอ็ด นะคะ บวกกับ หนึ่ง นะคะ จากนั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะตัดกันได้บนล่างมันเท่ากันนะ ก็จะเหลือ ห้าสิบเอ็ด คูณ ห้าสิบเอ็ด ลบ หนึ่ง แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด คูณ ห้าสิบเอ็ด บวก หนึ่ง อยู่ข้างล่างนะคะ เราก็คูณออกมานะ ห้าสิบเอ็ด คูณ ห้าสิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ สองพันหกร้อยหนึ่ง นะคะ ลบ หนึ่ง ส่วนข้างล่างก็คือเท่ากัน สองพันหกร้อยหนึ่ง บวก หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ก็จะเหลือ สองพันหกร้อย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สองพันหกร้อยสอง นะคะ หรือตัดกันก็ได้ เอา สอง หารนะคะ ได้ หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ ส่วน หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เป็นคำตอบนะคะ